สวัสดีครับอันนี้ก็ เตอร์ก็หายหน้าหายตาไปนานฮะรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ฮะ <laughs> ก็น่าสะสมเป็นรุ่นนะครับผมเพื่อนๆก็ลองหามาสะสมดูในกล่องก็จะไม่มี ตัวหนังสืออะไรนะบางทีก็ถามกันว่าเป็นยี่ห้ออะไรก็ไม่มีเนาะตามนี้ก็มี magazine ให้นะครับนี่ครับ นี่ครับ magazine ให้นะเป็นแนวปืนไรเฟิลฮะมีลูกกระสุนให้นิดหน่อย มีแว่นตาเนาะที่เขาให้มาแล้วก็มีแบตเตอรี่สายชาร์จพร้อมอยู่แล้วฮะปืนเจลทุกรุ่นฮะ นี่ครับเนาะ นี่ครับผมในกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าเดี๋ยวลองดูนะว่าโอเคหรือเปล่าเนาะ ยิงนะฮะแล้วก็ใส่ลูก อันนี้แบตเตอรี่ก็ใส่ตรงนี้นะฮะกดตรงนี้ครับ นี่ครับผม เขาจะใส่ด้านนี้เนาะเป็นแบต2เซลล์นะครับผมที่ทางโรงงานเขาให้มานะ 7.4 34 นะฮะ ก็ลองดูก่อนนะฮะ ดูก่อน ก็ต้องใส่นี่ไปเนาะครับนี่ได้อยู่เล็กๆโอเคนะครับแหมขนาดสะสมน่าจะเป็นรุ่น ก็เป็นรหัสในน่าจะเป็น QBZ95 นะครับเป็นไรเฟิลนะฮะ เป็นแนวของ China นะครับปืนนะครับก็เหมือนปืนจริงเนาะก็โอเคนะฮะเขาทำมาย่อแบบ ให้เล่นเป็นของเล่นนะฮะโอเคนี่ก็ใส่ลูกก่อนนะฮะ เราทดสอบดูเนาะ ครับ ลูกก็ส่วนใหญ่แล้วลูกแบบนี้ผมว่าใช้ได้นะฮะ ราคาถูกด้วยแล้วอ่อนแบบเป็นน้ำก็จริงแต่ยิงดีนะฮะแต่ลูกที่โชว์นี่มันจะลูกใหญ่ <laughs> ใส่ไม่ได้นะครับใส่ได้บางรุ่นต้องไปดู sniper หรืออะไรนะฮะมันจะแข็งบางทีมันเป็นผุยนะฮะก็ต้องดูอีกทีเนาะการยิงเนาะถ้ามันติดขัดไม่ก็ต้องออกก่อน นะครับอันนี้เราใช้แบบนี้เราก็นั่นได้เลยฮะครับ เดี๋ยวผมจะวัดความแรงผมวัดความแรงให้เลยนะครับกด นะครับ เปิดก่อนเนาะ ผมดูกันว่ายิงออกเปล่านี่จะโหลดกระสุนได้ด้วยนะฮะรู้สึกรุ่นนี้ฮะเจ๋งนะครับผมเป็นแนวไรเฟิลนะฮะนะครับปั่นขึ้นมาเลยครับ เดี๋ยวลองยิงก่อนว่าออกหรือเปล่านะฮะ โอ้โห แตกเป็นน้ำโอเคออกดีอยู่นะฮะโอเคนะฮะ ดูวัดความแรงไปเลยฮะครับประมาณนี้ ก็ 213.5 แสดงว่าถือว่าแรงนะ327โอ้โดดขึ้น3กว่ามันเอาแน่ไม่ได้20นี่คือ200กว่าแน่นอนถือว่าแรงนะฮะ219.4นะ222.7นะครับโอ้ถือว่าแรงอยู่115 115โอ้214โอ้แรงมากนะฮะถือว่าใช้ได้นะครับน่าสะสมอีกรุ่นนะฮะเพื่อนๆก็ลองหามานะครับเพื่อนก็ยิงเลยนะครับเป็นติดสามารถติดดอทติดอะไรได้นะครับประมาณ ครับ เนี่ยครับยิงได้เลย เนี่ยล้นแล้วนะเนี่ยไม่แพ้ โอ้โหถือว่าแรงนะ โอ้โหสุดยอดนะครับ น่าสะสมอีกรุ่นเลยครับก็ QBZ95 <laughs> ปืนเจลวัตเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับก็แนะนำกันนะฮะก็สนใจก็หามาไว้ในครอบครองนะครับผมพบกับคลิปใหม่ๆของปืนเจลวัตเตอร์นะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำฮะก็ห่างหายไปนานนะครับ <laughs> สวัสดีครับบ๊ายบายครับ